จะส่ง ต้นกล้าไผ่สร้างไพรนะทุกคนนะอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงตระกูลไผ่เลี้ยงนะแต่ไม่ใช่ไม่เป็นไผ่เลี้ยงลำพูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะสับสนไผ่สร้างไผ่ หรือแถวอีสานเรียกไผ่น้อย เป็นไผ่ใช้ลำทุกคนจะสีเขียวเข้มนะจะคล้ายกับ ไผ่เลี้ยงทวายไผ่หรือไผ่เลี้ยงหวานอะไรเงี้ยคล้ายแต่ไม่เหมือนทุกคน ข้อใหญ่กว่าตาใหญ่กว่านะลำใหญ่กว่าสีเขียวเข้มกว่า ซึ่งมันแยกกันออกเลยหลายคนมาบอกว่าไอ้ไผ่เลี้ยงที่เราขายนะเป็นไผ่สร้างไผ่เป็นไผ่น้อยซึ่งไม่ใช่นะทุกคนนะ สร้างไผ่คือตัวนี้ ชุด2ต้น300บาทรวมค่าส่งนะเพื่อนนะนี่วันนี้ส่ง20ต้นนะถ้าใครสนใจไผ่สร้างไผ่ พร้อมปลูกเนี่ยเป็นไผ่ใช้ลำทำแคร่ทำเฟอร์นิเจอร์นะทุกคนนะเป็นไผ่เนื้อแข็งหน่อมันก็จะมีความเหมือนไผ่เลี้ยง ทวายหรือไผ่เลี้ยงหวานแต่มันจะเส้นมันจะแข็งกว่าเพราะว่าถ้ามันหน่ออ่อนเท่ากันลำมันก็จะอ่อนเท่ากันทุกคนแต่อันเนี้ยลำมันแข็งแรงกว่า เนื้อไม้มันแข็งกว่าฉะนั้นหน่อมันก็จะแข็งกว่าเป็นไผ่เลี้ยงพันธุ์หนักนะจะออกหน่อได้ดีในหน้าฝนนะถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามานะทุกคนนะ